สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมนาแนะนําเป็นระบบนะครับเป็นระบบเว็บไซต์นะครับขายอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ตัวระบบเนี่ยก็ใช้งานง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซอ้อนสาหรับคนที่อยากจะซื้อโค้ดซื้อระบบซื้อตัวเว็บนะครับไปใช้งานก็สามารถแอดไลน์ตารังคลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะให้เขียนใหม่หมเขียนโปรแกรมใหม่เขียนอะไรยังไงนะครับก็เรียนเขียนโปรแกรมนะครับก็แอดไลน์แอดตารังคลิปมาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวระบบเลยแล้วกันครับข้างล่างมาเนี่ยก็จะมีมประมาณนี้ครับข้างนี้ก็เป็นเซิร์ชทั่วๆไปครับก็จะมีจังหวัดจังหวัดก็จะมีขึ้นเฉพาะจังหวัดที่มีซับอยู่ข้างในครับถ้าไม่มีซับก็จังหวัดก็จะไม่ขึ้นมาครับตรงนี้ก็เป็นตัวซับนะครับพอเราคลิกเข้าไปก็จะเป็นซับครับมีในหน้ามีเบอร์โทรติดต่อไลน์ q ค code ของนายหน้านะครับที่ดูแลทรัพย์นี้ดีไซน์ก็จะทั่วๆไปนะครับเน้นเบาๆนะครับเน้นเว็บเร็วเบาใช้งานง่ายนะครับเข้าถึงได้สะดวกแล้วก็รองรับกับมือถือนะครับรองรับกับพวกอีนไบต่างๆนะครับแล้วก็มี google Ma p นะครับก็ง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับแล้วเรามาลองทำงานกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่เราอื่นที่หลังบ้านก่อนอื่นนะครับตรงนี้ก็จะมีค้นหาทรัพย์ได้ครับ ก็ค้นหาจากหน้าบ้านก็ได้รือคนหาจากตรงนี้ก็ได้ครับก็มีนิดนิดหน่อยมีเครื่องคำนวณนะครับแล้วก็มีติดต่อเราแต่เราไปที่หลังบ้านเลยก็ล็อกอินเข้ามาครับอพอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับมีแดชบอร์ดมีจัดการอสังหารของเรานะครับมีจัดการในหน้าตั้งค่าระบบประมาณนี้ครับง่ายๆไม่มีเลยซับซ้อน หลกแรกเลย่เรามาจัดการในหน้าก่อนแล้วกันนะสรับเราเพิ่มในหน้าใหม่ครับก็กดเพิ่มในหน้าเข้าไปใส่ชื่อนามสก,กุลเบอร์โทรไอดีเคียคร์โคดรูปภาพนะครับรายละเอียดใส่ครบตอนนี้ผมก็ใส่ครบแล้วใส่รูปภาพใส่ดีเคียร์โคดไปให้เรียบร้อยสถานะมีเปิดกมีใช้งานครับแล้วก็บันทึกอ่าตอนนี้ก็เราันทึกเสร็จแล้วครับก็กลับมาดูที่ในหน้าก็จะเห็นข้อมูลของในหน้าตรงนี้ครับ ต่อมาเรามาจัดการอสังหาของเรานะครับมาเพิ่มอสังหาใหม่ก็จะมีข้อมูลอสังหาให้เราใส่เข้าไปครับเนี่ยละเอียดรูปภาพเเพียบเลยตรงนี้เราก็เลือกในหน้าครับว่าในหน้าคนไหนเป็นคนดูแลส่วนผมเอาคนเมื่อกี้นะครับที่เราเพิ่มไปตอนนี้ก็เป็นซ้ำแนะนําหรือว่าขายแล้วนะครับก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้ส่วผมกรอ,อกข้อมูลเข้าไปทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็น google Ma p นะเราก็เอา ฝั่งแผนที่ไอเฟลลงไปเลยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไอเฟ e ขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้จะเป็นรยายละเอียดคุณสมบัตินะครับตรงคุณสมบัตินะครับเราก็ใส่ข้อมูลลงไปแล้วก็ใส่เป็นคอมมาขั้นนะครับเช่นแบบว่าใกล้หา้างใกล้รถไฟฟ้า,านีงไงครับตรงนี้รูปภาพครับเราสามารถเลือกทีเดียวได้หลยรูปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกลูกนะครับผมก็ว่าเลือกลูกครับเลือกหลายๆลูกไปเลยนะครับแล้วกดเลือกเสร็จแล้วมันจะวางให้เราแบบนี้เลยเราก็เลือกสักรูปหนึ่งครับเป็นรูปหลักส่วนรูปนี้ครับเป็นรูปหลักรูปบ้านนะครับตอนนี้เราก็กกอกข้อมูลเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับเสร็จแล้วก็กดบันทึกคราวนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีซับเพิ่มเข้ามาคราวนี้เราไปดูที่หน้าบ้านนะครับกดรีเฟรชหนึ่งครับนะครับก็จะเห็น ซับของเราเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เห็นไ,ไหมครับแบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็เซิร์ชได้ครับตรงน,นี้ครับเห็นไหมเซิร์ชก็จะขึ้นมาเข้าไปดูก,ก็จะเห็นในหน้านะครับที่เราวางไว้ตรงเซิร์ชนี่ก็จะเห็น,นครับเซิร์ชชุมดีไปก็จะเห็นเฉพาะของชุมดีเท่านั้นนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเป็นเว็บ อสังหารมิมทรัพย์ที่เอาไว้ใช้ทำงานแบบง่ายๆนะครับไม่มีอะไร,รซรับซ้อนนะครับถ้าสนใจตัวระบบตัวโค้ดนะครับหรือว่าจะเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับหรือว่าอยากจะจให้เราปรับแต่งเว็บอสังหารมิมทรัพย์ใหม่นะครับถ้าแบบที่อยากได้อยากต้องการก็แอดไลน์แอดมาพูดคุยกันได้นะครับ